ครูนั้นจะต้องให้ความรู้แก่เด็กๆ ด้วยความเมตตา ด้วยความหวังดี คือ ด้วยความเมตตาต่อผู้ที่เป็นลูกศิษย์ และด้วยความหวังดีต่อส่วนรวม เพราะถ้าส่วนรวมประกอบด้วยบุคคลที่มีความรู้ดี ส่วนรวมก็ไปรอด พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอุทัยทองลุม ตำแหน่งผู้ในการโรงเรียนบ้านยางเครือ โรงเรียนบ้านยางเครืออยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต1ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 269 หมู่ที่ 4 ตำบลบึงแก อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร โรงเรียนบ้านยางเครือมีบุคลากรทั้งสิ้น 11 คน ประกอบด้วย ครูผู้สอนจำนวน 3 คน และบุคลากรอื่นอีก 8 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 58 คน ปัจจุบันประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนครูและครูสอนไม่ครบชั้น ดังนั้นทางเรียนจึงได้แก้ปัญหาโดยการนำการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมมาปรับใช้ให้เกิดประสิทธิภาพให้กับโรงเรียน โดยใช้นวัตกรรม 456 Active Model มาปรับใช้ โดยที่เป็นการเรียนการสอนในห้องเรียนในลักษณะของ DLTV และก็ปรับใช้ให้เกิดการบูรณาการในลักษณะของการปฏิบัติการจริง โดยเป็นการบูรณาการเพื่อให้เกิดสภาพบริบทที่เหมาะสมต่อไปครับ
โรงเรียนบ้านยางเครือ มีแนวคิดและหลักการสำคัญทำให้เกิดนวัตกรรม 456 Active Model สู่วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม New DLTV 4 ข้อผู้บริหารจัดทำ 5 ข้อนำกระบวนการ 6 ข้อจำครูปฏิบัติ สู่กระบวนการผลิตผลงาน หรือดำเนินงานแบบวงจรเดมมิง PDCA ในการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม และบูรณาการร่วมกับการเรียนการสอนแบบ Active Learning 4 ข้อผู้บริหารจัดทำ ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา วางแผนบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ คอยเป็นผู้นำ และให้คำปรึกษาในการแก้ปัญหาต่างๆ ร่วมกับคณะครู จัดสรรอุปกรณ์ และอำนวยความสะดวกต่อการจัดการศึกษา และนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน 5 ข้อนำกระบวนการ 1. กระบวนการ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนโรงเรียนบ้านยางเครือ เกิดทักษะ มีส่วนร่วมตั้งแต่กิจกรรมหน้าเสาธง ฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ฝึกความมีวินัย ความรับผิดชอบ ผ่านกิจกรรมตอนเช้า ทั้งการร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมน้องไหว้พี่พี่ไหว้น้อง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ และได้รับการอบรม รับฟังข้อมูลข่าวสาร สร้างมารยาทการฟัง การพูด จนนำมาซึ่งความเป็นเอกลักษณ์อันดีงามแก่ตัวนักเรียน 2. การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เริ่มตั้งแต่เตรียมความพร้อม และสร้างข้อตกลงในชั้นเรียน นักเรียนตั้งใจเรียน เคารพในข้อตกลงร่วมกัน แม้หากครูไม่อยู่ประจำชั้น นักเรียนสามารถเรียนไปพร้อมๆกับโรงเรียนต้นทางได้ ก่อนจัดการเรียนการสอน นักเรียนจะทำกิจกรรมเสริม ฝึกสมาธิ กิจกรรมเข้าจังหวะ หรือกิจกรรมท่องสูตรคูณ เพื่อสร้างความพร้อมก่อนเรียนไปพร้อมกับโรงเรียนต้นทาง นักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนต้นทาง ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเต็มใจและเต็มความสามารถ สนุกกับการเรียนไปพร้อมๆกับโรงเรียนต้นทาง นักเรียนมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย อย่างตั้งใจ รู้หน้าที่ของตนเอง มีวินัย มีความรับผิดชอบต่อการทำงานและส่งงานตามเวลาที่กำหนด 3. กระบวนการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา นักเรียนมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ เป็นผู้ตระหนักเห็นความสำคัญในการใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างคุ้มค่า 4. การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เน้น 3R 8C ให้ทั้งครูและนักเรียนได้พัฒนาศักยภาพความสามารถที่ถนัดสู่การแข่งขันในระดับต่างๆได้ ยกตัวอย่างผลงาน ครูและนักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมภาษาไทย และการแข่งขันโครงการทักษะ 8CS จนสามารถคว้ารางวัลเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากการวัดประเมินผลตามสภาพจริง และการสร้างเครื่องมือวัดตามมาตรฐาน ครูผู้สอนรู้จักและเข้าใจนักเรียนเป็นอย่างดี พร้อมทั้งสร้างเครื่องมือในการวัดตามมาตรฐาน เพื่อนำไปสู่การวัดผลการเรียน การอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียน ตามสภาพจริง เพื่อเป็นการพัฒนานักเรียนต่อไป 5. การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ หน่วยงานการศึกษา สถานศึกษา ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน ให้ความสำคัญกับนักเรียนและสถานศึกษา มีส่วนช่วยในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง สร้างความสามัคคีระหว่างโรงเรียนและชุมชน 6 ข้อจำครูปฏิบัติ 1. จัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสม เอื้อต่อการปฏิบัติกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ 2. เตรียมการสอนล่วงหน้า ทั้งสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ ใบงาน ใบความรู้ และกิจกรรมเสริม ตามที่คู่มือครูสอนทางไกลผ่านดาวเทียมกำหนด รวมทั้งมอบหมายงานให้นักเรียนเตรียมความพร้อมในการเรียนครั้งต่อไป 3. ร่วมจัดการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง และต้องเอาใจใส่ กำกับดูแล แนะนำนักเรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนทุกครั้ง 4. วัดและประเมินผล เมื่อกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลงในแต่ละครั้ง แต่ละหน่วยการเรียนรู้ทำให้ทราบว่า ผลการเรียนรู้ของนักเรียนบรรลุจุดประสงค์ การเรียนรู้หรือไม่ เพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไป 5. จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนอกตารางออกอากาศ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน 6. สรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียนหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังการสอนทุกครั้ง